แอดอาร์ตสวัสดีครับผมวันนี้อยู่เกม Sword of Convallaria ครับผมจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับ 1 วันทำอะไรบ้างใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็คนมีเวลาน้อยสามารถเล่นเกมนี้ได้หรือไม่ครับ คลิปนี้มีคำตอบครับงั้นเราไปรับชมกันครับผม งั้นเรามาดูสิ่งแรกที่ควรทำเลยครับหนึ่งเลยก็คือการรับพลังงานครับ กดที่ขีด3ขีดเนอะแล้วก็เลือกที่ quest ครับผม แล้วก็กดรับ ซึ่งพลังงานเนี่ยจะรับตอน1ทุ่มแล้วก็ตี 3นะครับ สามารถ late ได้นะครับ ก็คือไม่ต้องเป๊ะๆก็ได้นะครับสามอย่างแรกเนี่ยผมแนะนำให้ทำตลอดนะครับผม อย่างที่ 2 ที่ควรทำครับก็คือการลง Crossing World ครับตรงนี้ครับ ซึ่ง Crossing World เนี่ยผมแนะนำเลยให้ลงอย่างน้อย ด่านละครั้งนะครับ เพราะว่าการลงครั้งแรกเนี่ยจะมีการคูณเป็น Extra Reward ตรงนี้ครับเห็นไหมครับเท่ากับว่าเราจะได้รางวัลหรือของเนี่ยเยอะกว่าปกติก็เลยแนะนำให้ลงนะครับผม แล้วก็สำหรับตรงนี้ครับมีสิ่งสำคัญอยู่ตรงหนึ่งก็คือด่านนี้อาจจะแนะนำเป็น trick เล็กๆน้อยๆครับ ที่เป็น memory เนาะซึ่งตัวนี้ครับมันจะได้เสกของตัวละครครับผม คือเสกตัวละครตรงนี้มันเป็นไงก็คือเราจะได้รับแค่ 1 ครั้งต่อ 1 วันเนาะสมมติว่าถ้าเราลงไปเนี่ย เราจะต้องใช้ตัวละครที่เราใช้ เพราะว่าตัวเสกนะครับจะสุ่มได้ทั้งหมด 6 ตัวละ6ชิ้นนะครับแล้วก็สุ่มตัวละครถ้าเราใส่ตัวละครที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมันจะเสียเปล่านะครับแนะนำเลยให้ใส่เฉพาะตัวที่เป็นสีรุ้งนะครับผม อันนี้ผมก็ใส่แค่ 3 ตัวละครเนาะ เพื่อที่จะได้เสกเยอะๆครับเน้นๆ
共に戦おう。
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต skip ไปตอนจบเลยกันนะครับ
指示を願います。
โอเคครับเห็นไหมครับหลังจากจบด่านเนี่ยเราก็จะได้เสกตัวละครที่เราเล่นเนอะผมเล่น3ตัวก็จะได้3ตัวละครนี้ครับซึ่งก็จะสุ่มไปครับก็แนะนำเลยครับผมว่าอย่าใช้ตัวละครที่ไม่ได้เล่นนะครับจะไม่คุ้มนะครับผม โอเคงั้นเรามาอย่างที่3ต่อครับก็คือตรงนี้ครับผม Daily Quest ก็เป็นตรงเดียวกับที่รับพลังงานเนอะโดยปกติผมแนะนำครับให้ทำทุก quest ที่ขึ้นในหน้านี้ครับแล้วก็เคมซึ่งเคมเนี่ยเราจะต้องเคมให้ถึงกล่องสมบัติสุดท้ายก็คือคะแนน100เนอะ ตรงนี้ผมขออนุญาตเก็บ Achievement สักครู่นะครับ วิธีทำไม่ยากครับผมสมมติว่าถ้าเราดูเนี่ยเห็นไหมครับเขาให้ลงด่านปกติ1ครั้งเนอะ Complete Battle in Clash 1ครั้งเห็นไหมครับ แล้วก็ทำตามได้เลยครับแนะนำว่าให้ทำจนถึงตอนนี้เลยวิธีทำก็ค่อนข้างง่ายครับสมมติว่าเราอยากลงตรงนี้1ครั้งใช่ไหมครับเราก็กด go now ตัวเกมเนี่ยจะทำการ fast travel หรือว่า skip ไปที่ดันที่ให้ลงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราต้องลงด่านเนี้ยแค่1ดัน ก็จะได้ quest ตรงนี้นะครับก็แนะนำว่าทำให้ครบ100นะครับผม เพราะว่าอันนี้จะต้องทำจริงๆครับผม มาถึงอย่างที่4ครับผมก็คือการลงตรงนี้ครับผม Cat หรือว่าเป็น PP แบบ Auto นะก็จะเป็นการจัดตั้งฐาน Set Defense แล้วก็จะเป็นการโจมตีนะซึ่งการโจมตีเนี่ยก็สามารถ auto หรือว่าเล่นเองก็ได้นะครับเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูตาหนึ่งนะเพราะมันก็จะได้ตรงนี้ครับคะแนนไปอัพเราสามารถ อัพพวกอุปกรณ์ต่างๆตรงนี้ได้นะครับผมก็แนะนำให้เล่นทุกวันครับเพราะว่าของรางวัลเนี่ยเขาค่อนข้างได้เยอะครับแล้วก็เล่นค่อนข้างง่ายเนาะแล้วก็เลือกพลังที่ต่ำที่สุดครับแล้วก็กดที่รูปดาบไปกันก็จะเป็นการต่อสู้แนะนำว่า ต้องเล่นทุกวันนะครับถ้าคนเล่นเกมนี้จริงจังเนาะ ส่วนใหญ่เราก็ถ้าอยู่ชั้นแรกๆก็จะไม่เก่งมากครับก็จะเจอศัตรูที่ยังค่อนข้างอ่อนอยู่เนาะ
指示を願います。許しはない。
แต่ถ้าอยู่หลังๆเนี่ยก็อาจจะมีตึงๆแล้วครับผม
すまない。
ターゲットを教えて。
สำหรับโหมด Clash เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าอย่าพลาดเพราะวันหนึ่งลงได้5รอบเนาะ
ドイツをぶっ殺したい。行ってきな。
次のターゲットはドイツだ。私をお導きください。
อันนี้ก็ค่อนข้างง่ายงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต skip เพื่อความรวดเร็วนะครับผม
指示を願います。許しはない。諸君。
หลังจากจบการต่อสู้ครับแล้วก็จะได้เหรียญ merit หรือว่าลูกแก้ว merit สีเขียวนะครับตรงประมาณนี้ครับผมก็จะมีเงื่อนไขในการได้คะแนนนะเท่ากับว่าหลักการง่ายๆคือทำลายทุกอุปกรณ์หรือว่าทุกตัวละครของศัตรูนะครับสำหรับตรงนี้ก็จะได้รางวัลเพิ่มเติมแล้วก็กดเข้ามาเคลมได้เลยครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น4อย่างที่เราควรทำนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ ID ของเราเนี่ยเติบโตได้ค่อนข้างไวนะแต่ต้องพูดกันตามตรงว่าเราไม่คงไม่ต้องรีบหรอกครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเกมเล่นคนเดียวไม่ได้เน้นแข่งกับใครเสพเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็มีแนะนำนิดนึงคือเราควรเล่นเนื้อเรื่องหลักครับผม The Fool's Journey เนี่ยเพราะว่ายิ่งเล่นเนื้อเรื่องหลักไกลเนี่ยก็จะยิ่งได้ไปไกลครับแต่ถ้าเกิดเรามีเวลาว่างก็เล่นโหมดนี้ได้เลยครับ Spiral of Destiny ครับมีด่านให้เล่นอย่างเยอะครับผมใช้เวลาค่อนข้างนานนะแต่อย่างที่บอกคืออันนี้ผมจะมาเน้นว่าเฮ้ยถ้าเรามีเวลาเล่นน้อยเราควรทำอะไรนะสี่อย่างเนี้ยอย่าให้ขาดครับผมถ้าเรายังชอบเล่นเกมนี้นะครับสำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับมือใหม่หลายๆท่านนะครับผมถ้าชอบไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ